สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกับเซฟกระแทะเหล็กนะครับนี่ครับ
ก็ยังเฝ้ารอสัก
วันนี้เราจะมาเจียวไข่กันนะครับ
ไข่ไข่เจียวเหรอ
นี่ครับ
เฮ้ยสองใบไม่พอแล้ว
เจียวมาเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ
มันน้อยไป นะ
ต้องมาพอก่อนนะครับไม่ต้องเยอะนะครับ
เบาเบา
บีบมะนาวลงมาหน่อยนะครับ
ได้หรือเปล่าคนดี
นี่ครับ คนให้เข้ากันนะครับเพื่อนๆจากนั้นเราก็มา
ไปยืนกลางเวทีแล้วก็ทะเลน
กระเทียม ใส่ไปเลยนะครับกระเทียม เรียบร้อยครับใส่ลงไป จากนั้นพริกครับ ทำให้เรียบร้อยครับ ทำให้น่ากินนะครับนี่ครับเพื่อนๆ ทำให้ละเอียดนะครับ
เล่นชุดใหญ่ไม่มีไม่ไหวอ่ะ
ว่าใครอยู่ตรงนี้
โอ้โหจัดไปเลยนะครับนี่ครับ
ไข่ไข่ไข่ทิ้งถังขยะ
ตีตีได้ให้ละเอียดนะครับ เพิ่มอีกหนึ่งใบที่ครับไม่พอนะครับ
แค่นั้นก็เกินพอ
ชอบ
ให้คน
สี่ใบ
อย่างฉัน
พอนอีกอีกอีกใบ
เอาเลยครับ ตีให้ละเอียดนะครับนี่เรามาแรกครับเลยครับ
ไม่ไม่ไม่ใส่น้ำปลาหน่อยอ่ะ
ตามมาเลยครับ
น้ำปลาน้ำปลาหน่อยน้ำปลาเฮ้ยน้ำปลา
หยอดน้ำมันด้วยนะครับนี่ครับ
มันไม่เหลือน้ำปลาเหรอ
เธอก็คือที่สุดเสมอไป
รอน้ำมันร้อนนะครับเพื่อนๆเติมซอสไปหน่อยนะครับ
ไปก็ได้เรื่องไปก็ได้เป็นอย่างนั้น
โอ้โหยังไม่ได้เปิดเลยนะครับ ดูน้ำปลามีไหมครับเอาน้ำปลากันนะครับนี่ครับ หยอดน้ำปลาลงไป ชูรสรสดีก็ใส่เข้าไปนะครับนี่ครับ รสดีใส่ลงไปเลยครับ วันนี้จะนำมายอดไข่เจียวนะครับ เชฟของเรานะครับนี่วันนี้ไข่เจียวนะครับ ตีให้ละเอียดนะครับนี่ครับ เป็นยังไงครับเพื่อนๆ รอเวลานะครับนี่ครับกระทะร้อนหรือยังครับ รอแป๊บเดียวนะครับ
นี่นะ
ใส่ลงไปเลยครับโอ้โหน่ากินมากเลยนะครับนี่ครับ
นี่ นี่จาน ทำอะไรบัญชี
ลองไปทำตามกันนะครับเพื่อนๆอร่อยมากเลยนะครับเชฟของเรา วันนี้อร่อยๆนะครับนี่ครับ นี่ครับรอแป๊บนึงนะครับให้มัน สักพักหนึ่งนะครับ ใจเย็นๆนะครับเพื่อนๆกินของอร่อยต้องใจเย็นๆ
อ่ะมีสองชิ้น
อร่อยไม่รู้เลยดูกันเลยครับเพื่อนๆ
เฮ้ย โอ้ทำไม
คลุกเข้าไปเลยครับนี่ครับ
มันเหลือง
ตำราของเรานี่มันสูตรใหม่ครับไม่ไม่ต้องเอาเป็นแผ่นเป็นผืนแล้วครับแบบนี้อร่อยนะครับเพื่อนๆ
ไม่อย่าให้มันเหลืองเสียข้ามเนาะมิ้นเนาะ
几点钟了？几几分了？几分了？
ฮะ
一分三十了没有？
快快三分钟了，
哦，
三分钟。
三分钟就好了，好了ครับ เรียบร้อยครับ แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยเลยครับ นี่ครับ อร่อยอร่อยเลยนะครับ ไข่เจียวของเรานี่ครับตำรับตำรับอร่อยอร่อยนะครับรับทานด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ